สำหรับทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ตัว I หรือตัว L ดีนะครับ ผมแนะนำนะครับเป็นเคาน์เตอร์ตัว L เพราะว่าผมเนี่ยจะทำให้พื้นที่เนี่ยมีความคุ้มค่าที่สุดนะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะใช้เป็นหน้าบานพาราโซนะครับซึ่งเป็นหน้าบานไม้ built-in นะครับก็จะมีทั้งหน้าบานคู่แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าด้านในนะครับก็จะมีระบบน้ำดีน้ำทิ้งของซิงค์ล้างจานนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเก็บสุขภัณฑ์อะไรต่างๆ ได้เหมือนกันนะครับพาราโซเนี่ยก็จะมีแบบ soft close อย่างนี้ให้ด้วยนะครับ เวลาเราปิดอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เสียงดังด้วย ตรงนี้นะครับเราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ ตู้แขวนตรงนี้นะครับ เราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ คุณลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งได้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ก็คือ 1 หลุมใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ทางคุณลูกค้าก็สามารถซื้อมาให้เราได้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาตามแพ็กเกจของเราก็ได้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่างนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หลังนี้กันอีกแล้วนะครับ ก็คือหมู่บ้านกลางเมืองสาทรกัลปพฤกษ์หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมมารีวิวนะครับหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ ซึ่งของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะต่อเติมเป็นหลังคาไวนิลบวกฝ้าระแนงนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องพื้นด้านล่างนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ผมรีวิวหลังคาไป ก็ดูได้ที่คลิปกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับในส่วนของห้องครัวนะครับบวกโซนซักล้างหลังบ้านนะครับของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะต่อเติมอะไรนะครับ เราไปรับชมกันครับ ตอนนี้นะครับผมได้มาอยู่ที่ห้องครัวหลังบ้านของคุณลูกค้าหลังนี้แล้วนะครับ ผมจะมาพูดถึงตั้งแต่ฐานรากเลยแล้วกันนะครับ ฐานรากนะครับของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ i18 ทั้งหมด 4 ต้นนะครับสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยก็ลง 4 ต้นก็พอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลง i18 หรือ i22 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะลงเป็นเสาเข็ม i18 นะครับก็คือต่อเติมพื้นที่เต็มเลยนะครับ ตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับก็คือลงเสาเข็มนะครับ ก็มีการขุดหลุมนะครับทำ footing นะครับวิ่งคานนะครับ ปรับพื้นเทพื้นปูกระเบื้องนะครับ ส่วนหลังคานะครับของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ จะต่อเติมเป็นหลังคาไวนิลก็คือเหมือนกับหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านเลยนะครับ ซึ่งหลังคาไวนิลในปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นที่นิยมกันอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังคาดีไซน์เนี่ยก็คือค่อนข้างสวย แล้วก็น้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับ หลังคาไวนิลนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าผลิตมาจากอะไรนะครับก็คือผลิตมาจากพลาสติกนะครับที่มีความแข็งแรงมีความทนทานนะครับทนต่อแสงแดดนะครับแล้วก็ กันเสียงฝนได้เป็นอย่างดีนะครับกัน UV ก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นพลาสติกเนี่ยอยู่ข้างบนกับอยู่ข้างล่างแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นฉนวนนะครับซึ่งจะกันความร้อนได้ดีมากๆนะครับก็คือด้วยเทคโนโลยีนะครับ cellular foam นะครับที่มาจากเยอรมนีนะครับอันนี้คือ แข็งแรงมากๆนะครับไม่หักง่ายนะครับแล้วก็ไม่งอด้วยก็คือสีเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะครับแต่ว่าสีที่นิยมกันอย่างมากๆเลยก็คือจะเป็นสีขาวนะครับก็คือจะมีขาวเนี่ยก็คือจะมีทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับจะไม่ได้แบบ ตัดกันอย่างเช่นว่าข้างบนขาวข้างล่างดำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือจะเป็นขาวทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือจะสวยแบบคลีนๆเลยนะครับต่อมานะครับในห้องครัวเนี่ยก็คือจะต่อเติมเนี่ยเราก็จะมีการยิงซีไลน์นะครับติดฝ้าฉาบเรียบนะครับโดยปกติตรงนี้นะครับก็จะมีช่องแสงให้1ช่องแต่ว่าตรงนี้ทางลูกค้าตัดออกไปนะครับไฟนะครับแสงสว่างเนี่ยในแพ็กเกจเนี่ยเราจะให้3จุดนะครับในห้องครัวเนี่ยก็คือจำเป็นเลย2จุดนะครับแล้วก็โซนซักล้าง1จุดเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องผนังนะครับผนังเนี่ยเราไม่ได้ใช้ของโครงการนะครับก็คือเราก่อขึ้นมาใหม่แต่ว่าเราก่อชิดนะครับเพราะว่ามีบางหลังเนี่ยก็ใช้จากรั้วโครงการเนี่ยก่อเป็นห้องเลยแล้วอนาคตเนี่ยรั้วพังนะครับห้องครัวก็พังไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เราใช้ผนังของรั้วโครงการนะครับให้เราก่อผนังขึ้นมาใหม่ดีกว่านะครับอาจจะเสียพื้นที่ไปเล็กน้อยแต่ว่าปลอดภัยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องผนังเนี่ยในแพ็กเกจเราจะให้ทั้งหมด3ด้านเลยปู3ด้านเลยนะครับแต่ว่าทางคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับว่าจะปูด้านเดียวหรือ2ด้านอันนี้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับขนาดกระเบื้องผนังนะครับผมก็จะแนะนำเป็นขนาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้ก็สามารถเลือกได้หมดเลยว่าจะเป็นขนาดไหนนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำเป็นกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเพราะว่าเวลาปูเนี่ยจะไม่ค่อยสวยนะครับผมแนะนำเป็นผืนผ้าดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด35x 45 30 x 45อะไรประมาณนี้หรือว่า30 x 60อะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ตัว L หรือตัว I นะครับสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ตัว I หรือตัว L ดีนะครับผมแนะนำนะครับเป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับผมแนะนำว่าเป็นตัว L ดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยเราจะได้ space พื้นที่เนี่ยเยอะขึ้นเพราะว่าผมเนี่ยจะทำให้พื้นที่เนี่ยมีความคุ้มค่าที่สุดนะครับเป็นตัว L เนี่ยคือคุ้มมากๆนะครับแล้วก็จะประหยัดพื้นที่เนี่ยได้เยอะขึ้นด้วยนะครับมาต่อ detail ที่เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนด้านหน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับจะแปะด้วยกระเบื้องนะครับแกรนิโต้นะครับส่วน top หินนะครับตรงนี้ คุณลูกค้าเนี่ยซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับ อันนี้สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ จะเป็น top หิน ไม่ว่าจะเป็น top หินลายหิน หรือว่าเป็น top หิน แบบว่าสีขาวอย่างนี้ เราก็ติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าบานนะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะใช้เป็นหน้าบานพาราโซนะครับ ซึ่งเป็นหน้าบานไม้ built-in นะครับ ก็จะมีทั้งหน้าบานคู่แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าด้านในนะครับก็จะมีระบบน้ำดีน้ำทิ้งของซิงค์ล้างจานนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเก็บสุขภัณฑ์อะไรต่างๆ ได้เหมือนกันนะครับพาราโซเนี่ยก็จะมีแบบ soft close อย่างนี้ให้ด้วยนะครับ เวลาเราปิดอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เสียงดังด้วย ต่อมานะครับก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักพาราโซเนี่ยก็ให้ 3 ชั้นเลยนะครับ ชั้นแรกก็จะไว้สำหรับวางช้อนส้อมนะครับ พวกมีดพวกจิปาถะอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ชั้นที่2นะครับก็เอาไว้วางพวกจานชามอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ ชั้นสุดท้ายก็เอาไว้วางจานชามเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางลิ้นชักเนี่ยชั้นล่างเนี่ยจะใหญ่นะครับ ก็เอาไว้วางพวกหม้อพวกกระทะอะไรพวกนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าบานแก๊สนะครับ หน้าบานแก๊สเนี่ยดูยังไงนะครับ ก็คือจะเป็นหน้าบานเนี่ยที่ติดกับพื้นเลยนะครับ ก็คือสามารถเนี่ยลากถังแก๊สเข้าไปได้ง่าย ๆ เลยเราไม่ต้องยกเข้าเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นหน้าบานคู่ในส่วนของเตาแก๊สนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถ ใส่กระทะใส่หม้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับครัวอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ ทางคุณลูกค้าก็สามารถเลือกมาได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าหรือเตาแก๊สนะครับ ส่วนตรงฮูดตรงนี้นะครับ เราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ ตู้แขวนตรงนี้นะครับ เราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ คุณลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งได้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ก็คือ 1 หลุมใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ทางคุณลูกค้าก็สามารถซื้อมาให้เราได้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาตามแพ็กเกจของเราก็ได้เหมือนกันนะครับปลั๊กไฟนะครับเราก็จะให้ 3 จุดนะครับ ตรงนี้ 1 จุดนะครับอเนกประสงค์เนี่ยก็คือมี 2 จุดเลยนะครับ อันนี้ทางคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะวางไว้ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟตรงฮูดอีก 1 จุดก็เป็น 3 จุดนะครับ แล้วก็ประตูนะครับ ประตูเราจะให้ประตูสไลด์เนี่ย1ชุดนะครับ ก็สามารถเลือกสีเฟรมได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเฟรมสีดำหรือสีขาวนะครับ กระจกเนี่ยเราก็จะให้เป็นสีเขียวตัดแสงนะครับ ก็คือจะเป็นมาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็มุ้งลวด 1 ชุดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะพามาดูที่โซนซักล้างนะครับ โซนซักล้างนะครับ ของคุณลูกค้าหลังนี้ก็คือจะต่อเติมเป็นฝ้าระแนงเหมือนกัน ก็คือจะคล้ายๆด้านหน้าเลยนะครับ ตัวหลังคาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นหลังคาไวนิลนะครับ แล้วก็บวกด้วยฝ้าระแนงนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ ไม้ระแนงรั้วนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะตีเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับสำหรับคุณลูกค้าหลังนี้นะครับจะตีเป็นแนวตั้ง แล้วก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันว่าจะตีชิดหรือว่าตีโป่ง ตีโป่งหมายถึงว่าตีเว้นระยะห่างของไม้ระแนงนะครับ ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะเว้น 2 เส้น หรือว่าจะเว้น 1 นิ้วนะครับ ปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับ เราติดตั้งให้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ แล้วเราก็ปูกระเบื้องพื้นให้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ เรายังเก็บรายละเอียดไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเก็บรายละเอียด defect อย่างเช่นว่าเก็บสีนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหน้างานตรงนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีแบบในใจนะครับ ผมแนะนำนะครับเป็นห้องครัว2 step แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นห้องครัวกับห้องโซนซักล้างนะครับ หรือเป็นห้องครัว step เดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำเป็น2 step จะดีกว่านะครับ แบ่งโซนเปียกแห้งนะครับ จะดีกว่านะครับ หรือว่าเคาน์เตอร์ครัวยังไม่มีแบบในใจ ผมแนะนำเป็นตัว L แบบนี้นะครับสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ หรือเป็นหลังมุมก็ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รีวิวนะครับห้องครัว2 step ทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ โดยใช้ฐานรากเนี่ยเป็นไมโครไพล์นะครับ แล้วก็ส่วนหลังคาเนี่ยก็จะเป็นหลังคาไวนิลนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างมากๆในปัจจุบันนี้ ก็ลองไปศึกษากันดูได้นะครับ ว่าจะใช้หลังคาเป็นแบบไหนดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมทัลชีทไวนิลนะครับ ถ้าเป็นหลังคาโปร่งแสงก็จะเป็นพวกโพลีชิตันนะครับ เป็นซิงโคไลอะไรประมาณนี้ ก็สามารถเลือกดูได้หมดเลยนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากต่อเติมกับทางเรานะครับ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับ หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ